สุดท้ายอ่ะเราก็ตกลงปรงใจเนอะที่จะแบบคบกันแล้วก็สุดท้ายเราแบบคิดว่าเออถ้าหากว่ามีเขาอยู่ในอนาคตของเราอะค่ะก็น่าจะแบบ happy ตลอดชีวิตเลยอะค่ะ
ไม่ไม่ได้เรื่องมากไม่ต้อง เอ่อใช้ของก็ใช้ของง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาปรึกษาเออพีก็เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยรับฟัง คอยให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง
Put your lips on mine. I love it when we hide in the pale blue sky, floating.
พีก็เป็นคน น่ารักมาก แล้วก็วันนี้ก็สวยมากด้วยครับ
Turning round.
พีก็เป็นคนที่ที่รักที่สุด แล้วก็จากเนี้ยก็จะรักตลอดไปครับ
I'll be safe in your arms, like the light.
อ่ะ จากนี้เราก็ จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ
ก็ดูแลกันไปตลอด
เออพี่ก็จะดูแลพี ตลอดไป
นะมีความ รักใคร่กลมเกลียวกันดี เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันมงคล เป็นวันปีใหม่จีน เจียหวยเท้า เดือนแห่งความรักด้วย ก็ถือโอกาสนี้สู่ขอ นะ กับ ทางญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าสาวด้วยครับ
ยินดีครับ ยินดีมอบให้เลย
ครับอ่านะฮะ
ครับ
Feel the winds are turning round. 'Cause what goes up must always come back down. But I'll be safe in your arms, like the light in the day never part. I'm looking down the line. With you by my side, I'll be fine. Yeah, I'll be fine.
I'll be fine. Yeah, I'll be, I'll be.
สิ่งหนึ่งที่จิ๊บได้เห็นเนี่ยคือทั้งสองคนเนี่ยก็มีความรักดูแลและเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะคะ เรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ประทับใจเนี่ยก็เช่นอย่างของเอ่อช่วงแรกๆที่จีบกันนะคะพี่แชมป์เขาก็จะให้หนังสือพีมานะคะแล้วก็พีเนี่ยก็ตั้งใจอ่านเป็นอย่างดีทุกวันถึงแม้ว่างานจะหนักนะคะเพื่อที่ว่าจะได้มาคุยกันกับพี่แชมป์ discuss กันเวลาคุยโทรศัพท์กันนะคะส่วนทางของพี่แชมป์เนี่ยก็มีวันหนึ่งนะคะเราไปทานข้าวกันค่ะแล้วก็พีเนี่ยออกไปคุยโทรศัพท์เรื่องงานนานมากพี่แชมป์ก็ไม่ไม่แบบไม่นิ่งอะค่ะแบบว่าเป็นห่วงขอพี่ออกไปดูก่อนว่าพีเป็นยังไงค่ะว่าแบบโอเคไหมนะคะ
Yeah, yeah. Uh, help me sing.
คำอวยพรว่า พระแม่ได้ประทานพรที่ดีที่สุดให้กับพีแล้วตามที่
See,
พีได้ขอไว้
funny thing about love is
ก็ จากนี้ก็ขอให้ทั้งสองคน
know when it's coming,
มีความสุขค่ะ แล้วก็ ถ้าเจอสิ่งดีๆ
but you better
ก็แบ่งปันเพื่อนบ้าง
True story. I must have been searching, though I wasn't looking for much. Checking out the scene. Uh,
ความรักมิให้สิ่งอื่นใด นอกจากตนเอง และก็ไม่รับเอาสิ่งใดนอกจากตนเอง ความรักไม่ครอบครอง และก็ไม่ยอมถูกครอบครอง เพราะความรักนั้นเพียงพอแล้วที่จะตอบความ รัก
Cause my heart to race. Girl, you're looking like a million bucks. Uh, something about the way you strut your stuff. Uh, oh,
อันเนี้ยเราเรามาเจอคนที่แบบดูแลเราแม้กระทั่งแบบไปรับไปส่งเราต่างๆนานาเลี้ยงข้าวเราทุกมื้อเลยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเฮ้ยเราเรารู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงจริงๆอย่างเงี้ย
Funny thing about love, when it comes and goes, you never know. So
วันแรกเราพบกันเอ่อเมื่อไหร่วันเกิดเมื่อไหร่หรือว่าขอเป็นแฟนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แกก็จะแบบเอ่อมีของขวัญหรือไม่ก็นัดไปเจอกันก็ผมคิดว่าพีก็เป็นคนที่มีความโรแมนติกในแง่นี้ครับ
don't wanna lead you on, don't wanna push a feeling. You see, I got your number, but still I ain't used the phone. No, I let it ring for a minute, baby. Next thing I know, you call. Damn. One thing I know about love, you never know when it's coming, but you sure know it when it does. Yeah. One thing I know about love, uh, you might get what you ask for, so you better be sure. Fall back just a little, don't wanna lead you on, don't wanna push a feeling. You see, I got.